สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับช่องน้องนะจ๊ะเหมือนเก่านะคะ วันนี้น้องก็จะมาผัดหอยแมลงภู่เนาะจะใส่ต้นหอมเลยจ้ะ นี่ ใส่หอมหัวใหญ่นะคะ นี่จ้ะ แล้วก็ อันนี้หอยแมลงภู่เรานะคะ จ้ะ เครื่องก็มีกระเทียมนะคะ แล้วก็มีผงชูรสใส่น้ำตาลนิดนึงแล้วก็รสดีนิดนึง ถ้าใครไม่ชอบก็น้ำตาลไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ อันนี้ก็มีซอสฝาเขียว มีน้ำมันหอยจ้ะ นี่จ้ะ ก็ จะได้มาผัดให้ดูนะคะ นี่จ้ะ หน้าตาค่ะ เดี๋ยวคนผัดก็เดี๋ยวน้องก็จะให้ <coughs> ขอโทษด้วยนะเสียงอาจจะ แบบแมบหน่อยเพราะว่าอากาศมันร้อน เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อน เดี๋ยวก็จะให้คุณนิกรก็เป็นคนผัดค่ะ ก็มาลงมือทำเลยนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมๆกันค่ะเนาะ <laughs> กับข้าวแต่ละบ้านก็สไตล์ใครสไตล์มันเนาะ บ้านน้องนะจ๊ะก็จะแบบนี้นะคะ ง่ายๆบ้านๆจ้ะ อ่า เอาพี่เอา ผัดให้มันหอมแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาหอมหัวใหญ่มาลงก่อนเอามาลงเลยค่ะพี่ จ้ะ เดี๋ยวลงจ้ะ เพราะว่าหอยแมลงภู่มันสุกไปแล้วเนาะ ก็เอาหอมหัวใหญ่ลงผัดให้มันหอมนิดนึงก่อนค่อยเอาอ่า หอยแมลงภู่ลงจ้ะ นี่จ้ะ เอาคั่วมันเข้ากับกระเทียมหอมๆดิ เออ ตั้งกระทะดีๆหน่อยได้ไหมคะ เหมือนมันเอียงมาทางน้องเนี่ย เออจ้ะ จ้ะ เอาหอยมาลงจ้า หอมแล้วจ้ะ เออ เพราะหอยแมลงภู่มันสุกแล้วเนาะ คั่วให้เข้ากันแล้วก็จะได้เอาเครื่องลงจ้ะ <laughs> พี่เอาเครื่องมาลงจ้ะ น้ำมันหอยลง แล้วก็ อันนี้ อ่า ไอ้ซอสฝาเขียวนะคะ ผัดเลยค่ะ เอาพริกชี้ฟ้ามาลงก่อนก็ได้พี่ ลงพร้อมกันเลยก็ได้ค่ะ จะได้สุก เพราะนี่มันสุกไวอยู่แล้วค่ะ เออ เทลงเลยค่ะ เอาจานไว้ใส่นะคะ วางไว้ที่เดิม นี่ค่ะ คนค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ หอยแมลงภู่ค่ะ หอยแมลงภู่ผัดใส่ต้นหอม ทานเลยค่ะ คนทางนี้ให้เข้ากันหน่อยนะคะ คนกันนี้เออ เดี๋ยวให้ต้นหอมแล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนก็ให้มันยังเขียวๆอยู่ บางบ้านก็จะให้สุกนิดนึง อ่ะคนอีกค่ะ ไอ้จ้ะ โอเคค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ สุกแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ใส่จานกันนะคะ เรียบร้อยแล้วจานนี้ ตักใส่จานนะคะ นี่ค่ะ สีสันน่าทานนะคะ อ่าก็มาทานด้วยกันนะคะ วันนี้ก็ หอยแมลงภู่ผัดใส่ต้นหอม ใส่หอมหัวใหญ่ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนะจ๊ะหน่อยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อเผื่อคลิปใหม่ลง ก็จะได้มีกำลังใจนะคะ ทำคลิปต่อไปขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ